สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ใน map Steal a Brainrot กันเป็นภาคที่2กันแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมเก็บไอ้ ตัวนี้ก่อน ผมไม่มีภารกิจอะไรเลยนะครับ แค่มาเล่นแล้วก็ผมไม่มีอะไรทำนะครับ ก็มีตัวนี้ด้วย เก็บมาก่อน มีตัวอะไรบ้างเนี่ย ตอนนี้ผมมีตัวอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ มีแค่ไม่ 4-5 ตัวเอง เดี๋ยวต้องหาเพิ่มละ เอาอะไรวะ ช่างมัน ทุกคนน่าจะเคย เอาผมตายเหรอ ช่างมัน ช่างมันเถอะ เดี๋ยวหา ตัว เฮ้ย เอาตัวนี้ดีกว่า แต่ละเล่ตัวที่มันเป็นผู้หญิง เดี๋ยว เงินผมพอไหม เงินผมไม่พอ ต้องไปเก็บเงินเร็วๆ จนกว่ามันจะหาย อุ้ยอุ้ย จะทันไหม ทันไหม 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 อยู่ไหน นี่ อยู่นี่ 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 ทัน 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 โอ้โห ผมทันนะครับ แล้วก็ ผมเอาตัวอะไรอีกดี น่าจะหมดแล้วนะ ที่ผมจะเอา นี่ ผมมีตัวนี้แล้ว ทาราเล่ผู้หญิง แล้วก็ เหมือนจะไม่มีอะไรที่จะให้เก็บแล้วนะ โอ้ ผมซื้อตัวอะไรได้บ้าง เอ้ย ไม่ใช่ ผมซื้อไอเทมอะไรได้บ้างวะเนี่ย มันเหมือนมีเยอะเลยแหละ ที่ผมเห็นนะ ก็จะมี นั่นจะ ที่ นี่ มีปืนช็อตไฟฟ้า ให้ผมซื้อนี่แหละ กดซื้ออัตโนมัติด้วย ก็หาต่อที่นี่ เอ้ย ผมลืมไป ในเซิร์ฟนี้มันมีแค่ผมคนเดียว ช่างมัน เอาไว้เซิร์ฟอื่นๆแล้วกัน เอาไว้เซิร์ฟคนที่มี ไอเซิร์ฟที่มีคน แต่ผมไม่ค่อยอยากไป เพราะว่ากลัวเขาขโมย พวกที่ผมหวงไว้ อย่างเช่น ไอตัวนี้ แล้วก็เก็บเงิน เก็บ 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 แล้วก็ มัน แล้วก็ มี เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ผมต้องการตัวอะไรนั่นอะ ผมมองไม่เห็นเนี่ย มันต้องการมันแบบ หน้ามันเหลี่ยมๆนะ ตัวอะไรวะ แล้วมันมาภาพมืดด้วยนะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แต่ก็ลองหาดูเรื่อยๆนะครับ โอเค ผมขาดไอ้ตัวนี้ ดูแล้ว จมูกมันยาวยาวกว่านะไอ้ตัวนี้มันสั้นแสดงว่าไม่ใช่ไอ้ตัวนี้ ลบไป ดีดนิ้ว แล้วก็ บอมบดีโลโคโคดิโลผมไม่เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลองหาตัวอื่นดู เดี๋ยว ผมไม่มีหาอะไรทำเลยนะ เวลาตรงนี้ก็นับอยู่เรื่อยๆเลย เอ้ย ไอตัวนี้ตัวอะไร เหมือนเป็นกระรอกตกเข้าไปในแก้วมั้ง ไม่รู้ตัวอะไร แต่ ที่รู้ๆเดี๋ยวไปดูว่าฐานเรามัน ของเต็มยัง โอเค มันจะใกล้ มันเต็มแล้ว ถ้าอีกตัวหนึ่งมามันก็เต็มแล้ว อันนี้มันมาแล้ว ก็บ๊ายบาย